K ไนน์ Talkative Podcast จับเข่าแล้วเล่าเรื่อง หุ่นพยนต์ เครื่องรางในตำนานที่เจ้าของจะพกพาไว้เสมือนเป็นข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์หนึ่งในเครื่องรางไสยเวทชั้นสูงตามความเชื่อในวิชาไสยศาสตร์ไทยโบราณที่สร้างขึ้นโดยจอมอาคมด้วยการนำวัสดุหลายๆอย่างเช่นไม้ หวาย หญ้า ขี้ผึ้ง ดิน โลหะ ตะกั่ว เงิน ไม้ไผ่ เป็นต้น พร้อมผสมมวลสารต่างๆตามสูตรเฉพาะของแต่ละสำนักซึ่งขั้นตอนสำคัญในการสร้างหุ่นพยนต์คือการปลุกเสกเพื่อให้วัสดุและมวลสารที่นำมาประกอบกันนั้นมีชีวิตจิตใจเปรียบเหมือนการบรรจุพลังชีวิตเข้าไปในตัวหุ่นนั่นเอง โดยรูปร่างของมันมีทั้งแบบยักษ์มนุษย์หรือสัตว์อย่างวัวควายเสือช้างโดยจุดประสงค์การสร้างนั้นก็เพื่อใช้งานตามคำสั่งของผู้เป็นนายอ้างอิงจากงานวรรณกรรมเสภาโบราณเรื่องขุนช้างขุนแผนที่กล่าวถึงคนไทยในสมัยโบราณซึ่งนิยมทำหุ่นพยนต์เอาไว้เพื่อเฝ้าบ้านหรือเลือกสวนไร่นาหรือทำเป็นเครื่องรางเพื่อพกพาติดตัว แล้วคุณผู้ฟังสงสัยกันไหมครับว่าหุ่นพยนต์ในประเทศอื่นนั้นเขามีกันบ้างหรือเปล่าคำตอบคือมีครับแต่จุดประสงค์การสร้างนั้นดูเหมือนจะไปคนละทางกับบ้านเราเลยนะครับ หุ่นพยนต์ในภาษาอังกฤษนั้นจะใช้คำว่า effigy ที่แปลว่าหุ่นจำลองส่วนใหญ่ใช้สำหรับการลงโทษเชิงสัญลักษณ์ในการประท้วงทางการเมืองและสร้างขึ้นเพื่อเผาในบางประเพณีอย่างในช่วงปีใหม่คาร์นิวัลและอีสเตอร์ ในวัฒนธรรมของยุโรปในอดีตหุ่นพยนต์ใช้สำหรับการลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมในกรณีที่ไม่สามารถนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษได้เพราะเชื่อกันว่าการเผารูปเหมือนของบุคคลใดจะสร้างความอับอายและการกีดกันทางสังคมให้กับคนคนนั้นเช่นพระสันตะปาปาจอห์นที่ ยี่สิบสอง ที่ถูกเผารูปจำลองเพื่อกดดันให้ถูกปลดจากตำแหน่งและกายฟอกหนึ่งในผู้สมรู้ร่วมคิดที่พยายามลอบปลงพระชนม์พระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งจึงถูกสร้างรูปจำลองขึ้นมาเพื่อเผาในพิธีเฉลิมฉลองการอยู่รอดของกษัตริย์จนกลายเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ กลับมาที่บ้านเรากันนะครับเป็นที่ทราบกันดีในหมู่นักไสยเวทว่าเจ้าหุ่นเครื่องรางชนิดนี้นิยมพกพาเอาไว้เป็นผู้รับใช้ติดตามโดยมีการแบ่งออกเป็นหลายสายทั้งสายเทพสายพรายสายภูตสายผีสายเวทเพื่อจุดประสงค์การใช้งานที่ต่างกันไปเช่นวิชามารยศาสตร์สร้างปู่โสมกุมารทองกุมารี รักยม อินจัน อินแก้ว แม้แต่ในลัทธิองเมียวโดของญี่ปุ่นก็มีชิกิงามิและชิกิยิน ที่เสกกระดาษเป็นข้ารับใช้ก็จัดอยู่ในตระกูลเดียวกับหุ่นพยนต์เช่นเดียวกัน ต่างกันแค่วัสดุที่ใช้สร้างเท่านั้น การแบ่งสายหุ่นพยนต์ถ้าไม่เจาะลงไปที่รายละเอียดการใช้ก็สามารถแยกออกได้ง่ายๆเป็นสายหลักสองแบบคือสายเทพ สายพราย หรือสายขาวกับสายดำนั่นเอง สายขาวหรือสายเทพ เป็นหุ่นพยนต์ที่สร้างขึ้นจากวัสดุธรรมชาติ เน้นการปลุกเสกเพื่อใช้งานในทางปกป้อง คุ้มครอง ป้องกัน ดูแลผู้เป็นนาย แล้วยังให้คุณด้านเมตตามหานิยม ช่วยเรื่องการทำมาค้าขาย ขออะไรก็จะได้ตามปรารถนา เหมือนมีเพื่อนคู่คิด มิตรคู่กายที่ดีที่คอยคุ้มครองเรา โดยมีข้อควรระวัง คือควรจะทำบุญกรวดน้ำให้แก่หุ่นพยนต์ที่เราใช้อยู่เป็นประจำ และห้ามถวายเหล้ายาอย่างเด็ดขาด ส่วนสายดำหรือสายพราย แน่นอนว่าวัสดุที่เอามาปั้นนั้นจะมีการบรรจุมวลสารอาถรรพ์ต่างๆ เพื่อให้มีฤทธิเดชมากกว่าปกติ มีตั้งแต่ของที่เกี่ยวกับวิญญาณ ศพ ป่าช้า น้ำมันพราย ตะปูตอกฝาโลง กระดูกผี ตะปูสังควานอน เหล็กตรึงโลงศพเจ็ดป่าช้า เหล็กขนันผี เงินปากผีร้อยวัด ตะปูโลงศพเก้าวัดเป็นต้น จุดประสงค์การใช้งานเพื่อการโจมตี เช่น เขียนชื่อเหยื่อแล้วบริกรรมคาถาก่อนจะปล่อยในคืนเดือนมืด เพื่อให้หุ่นพยนต์ไปทำร้ายเหยื่อ ข้อควรระวังของหุ่นพยนต์สายนี้ คือ ตัวผู้เป็นนายต้องมีครู มีอาคม หรือมีการลงยันต์ที่ตัวเพื่อปกป้องตัวเอง เพื่อไม่ให้ถูกฤทธิ์ของหุ่นพยนต์ย้อนกลับมาโจมตีตัวเอง แต่นอกจากการใช้เพื่อโจมตีฝ่ายตรงข้ามแล้ว ยังสามารถใช้ป้องกันอันตรายจากภูตผีปีศาจมารังควานอีกด้วย การใช้งานหุ่นพยนต์สายนี้จะเหมือนการใช้งานในบริบทระหว่างผู้เป็นนายกับทาสเลยทีเดียว เพราะงั้นก็จะเหมือนการเลี้ยงเอาไว้เพื่อใช้งานกันแบบหัวทิ่มหัวตำกันเลยล่ะครับ หุ่นพยนต์มีหลายแบบ ตั้งแต่แบบหุ่นหญ้าสาน หุ่นก้านใบไม้สาน หุ่นเถาวัลย์สาน หุ่นหวายสาน ใบไม้ถัก หุ่นไม้แกะสลัก หุ่นไขเทียน หุ่นด้าย หุ่นผ้า หุ่นดินเผา หุ่นหิน หุ่นกระเบื้อง หุ่นอิฐ หุ่นปูน หุ่นเงิน หุ่นทอง และหุ่นโลหะ มีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจของคอลัมนิสต์ท่านหนึ่งจากเว็บสนุก ดอท คอม ที่มีการแชร์ประสบการณ์ และอธิบายประเพณีการใส่หุ่นพยนต์เอาไว้ในสตวง หรือกระทงใส่เครื่องเซ่นของชาวล้านนา ซึ่งอาจจะมีทั้งรูปแบบคน วัว ควาย ที่ใช้ในโอกาสต่างๆ เช่น การส่งแถน หรือพิธีกรรมเพื่อแก้อาการเจ็บป่วย การส่งจน หรือการขับไล่ความชั่วร้าย และสะเดาะเคราะห์สืบชะตา ในทางเหนือของเรามีคำด่าหรือแสลงที่ใช้ประชดกันว่าบะควายสตวงที่เอาไว้ใช้ด่าคนโง่เขลาเบาปัญญาที่ทำอะไรก็ไม่เป็นจนถูกเปรียบเทียบว่าเหมือนควายปั้นดินเหนียวที่ยืนทื่ออยู่ในสตวงไม่มีประโยชน์และช่วยงานอะไรใครก็ไม่ได้ มีคติความเชื่อในหมู่นักเล่นเครื่องรางที่ว่ากันว่าหุ่นพยนต์มีอานุภาพพุทธคุณครอบจักรวาลอย่างเวลาที่มีคนคิดปองร้ายหรือมีเจตนาไม่ดีกับสถานที่ที่หุ่นพยนต์คอยดูแลมันก็จะแสดงอิทธิฤทธิ์ปกป้องรักษาเฝ้าทรัพย์สินในพื้นที่นั้นๆทั้งขับไล่สิ่งอัปมงคลอำนาจชั่วร้ายและภูตผีปีศาจช่วยกันคุณไสยลมเพลมพัดป้องกันและแก้ของไม่ดี หุ่นพยนต์สามารถบูชาติดตัวได้ทุกเพศหรือจะบูชาไว้ในรถสำนักงานร้านค้าเฝ้าเรือกสวนไร่นากันขโมยปกป้องกันภัยให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง มีเรื่องเล่าจากโลกโซเชียลที่โค้ดมาจากกระทู้หนึ่งในพันทิปเมื่อนานมาแล้วเกี่ยวกับอาถรรพ์หุ่นพยนต์ที่เนื้อหาบางช่วงอาจจะดูขัดแย้งกับที่ผมสรุปให้ฟังตอนต้นเล็กน้อยนะครับ เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่ได้หุ่นพยนต์มาจากเพื่อนสนิทจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่กล้ารับของพวกนี้มาหรอกครับแต่ด้วยความที่เกรงใจเพื่อนบวกกับอยากพิสูจน์ก็เลยตัดสินใจรับเอาไว้ ซึ่งจุดประสงค์ลึกๆก็แอบหวังว่าของขลังที่เพื่อนซี้แบ่งมาให้บูชานั้นอาจจะพาเขารวยทางลัดเหมือนคนอื่นบ้างก็เป็นได้ แต่แค่ครั้งแรกที่ได้สัมผัสหุ่นนายคนนี้ก็เจอดีกับตัวเลยทันทีเขารู้สึกผะอืดผะอมคลื่นไส้แน่นหน้าอกครั่นเนื้อครั่นตัวขึ้นมาอย่างเฉียบพลันนั่นแสดงว่าเจ้าตุ๊กตาอาคมที่รับมาจากเพื่อนคนนี้ก็น่าจะมีดีแน่นอน ด้วยความหวังที่อาจจะได้เปิดประตูดวงรวยข้ามคืนจากอิทธิฤทธิ์ของหุ่นพยนต์เขาก็เลยนำมันมาบูชาตามที่เพื่อนบอก ขณะที่วันต่อๆมาอาการแปลกๆก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นเขาสวดบทบูชาและถวายเหล้าขาวตามที่เพื่อนบอกถ้าฟังถึงตรงนี้คุณผู้ฟังจำได้ไหมครับว่าในตอนต้นผมบอกว่าอะไร ควรบูชาหุ่นพยนต์ด้วยการทำบุญกรวดน้ำและอุทิศส่วนบุญกุศลห้ามถวายเหล้ายาเป็นอันขาดและพอถึงเวลากินข้าวก็ให้เรียกหุ่นพยนต์มากินด้วยกันเพราะหุ่นพยนต์นั้นก็เหมือนกับเพื่อนของตัวผู้บูชานั่นเอง เพราะงั้นด้วยการบูชาผิดๆแบบนี้ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์อาถรรพ์ตามมา ในขณะที่เจ้าของเรื่องได้ลองฤทธิเดชของหุ่นพยนต์ด้วยการกระซิบชื่อและที่อยู่ของลูกหนี้ว่าช่วยตามมันกลับมาใช้หนี้ที่เบี้ยวมานานเป็นปีให้หน่อยก็น่าเหลือเชื่อครับเพราะแค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้นเจ้าลูกหนี้ตัวแสบก็รีบโทรติดต่อมาว่าจะขอเคลียร์หนี้ครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหม กระทาชายนายคนเลี้ยงหุ่นก็หันควับไปมองตุ๊กตาไสยเวทที่วางอยู่ พร้อมพึมพำว่า ตกลงเอ็งทวงหนี้ได้จริงๆเหรอวะเนี่ย แล้วเย็นวันนั้นเขาก็เลยจัดเต็มทั้งเหล้ายาปลาปิ้ง ขนมนมเนย ที่กะให้หุ่นพยนต์เนี่ยได้กินแบบอิ่มหนำเต็มคาราเบล แล้วก็ไม่ลืมที่จะต่อรองขอโชคอีกครั้ง คราวนี้เขาขอให้ขายที่ดินของยายที่ตั้งอยู่ในที่รกร้าง ทำเลแย่ ติดบึง ไม่มีถนนตัดผ่าน ที่เคยประกาศขายไว้เมื่อหลายปีก่อน ขอให้มีคนมาซื้อด้วยเถอะ สาธุ แล้วเหตุการณ์หลังจากนี้ก็พอเดากันได้ใช่ไหมครับ ว่าจะออกมายังไง ใช่ครับ มีญาติของนายคนนี้แหละ เข้ามาขอซื้อต่อจากยาย แล้วบอกว่าจะขอซื้อที่ตรงนี้เนี่ยไปปรับถมเองด้วย เพราะกะว่าจะเอาไว้เก็งราคาในอนาคต เผื่อความเจริญมันเข้าถึงว่าสั้น เจ้าของกระทู้ก็แบบ โอ้โห เฮ้ย ของจริง แล้วเขาก็รีบโทรไปเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็หัวเราะ แล้วบอกว่า ก็กูบอกแล้วว่าของมันดีจริงๆ หลังจากนั้นเจ้าของกระทู้ก็บูชาหุ่นพยนต์ด้วยเหล้ายา ของคาวของหวานแบบเน้นๆ ทุกวัน แต่ก็นั่นแหละครับ พอหมดช่วงโปรเมื่อไหร่ ชีวิตจริงมันไม่ใช่ละครมุ้งมิ้งที่วิ่งอยู่กลางทุ่งลาเวนเดอร์แน่นอน ด้วยความที่บ้านของนายคนนี้เนี่ยจ้างแม่บ้านเอาไว้มาเก็บกวาดอาทิตย์ละครั้ง หลังจากที่เขาบูชาหุ่นพยนต์มาได้ครบเจ็ดวัน ก็ถึงรอบที่แม่บ้านจะเข้ามาเก็บกวาดขัดถูบ้าน ซึ่งแน่นอนครับ ก็เหมือนพล็อตละครแนวสยองขวัญ ไอ้ตัวเอกเนี่ยชิลๆ แต่คนที่ซวยเนี่ยก็คือคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่นี่แหละ ขณะที่แม่บ้านกำลังทำความสะอาดชั้นสามอยู่นั้น หลังจากที่แกถูพื้น แล้วกำลังเอาผ้าถูพื้นไปซักในห้องน้ำ แกก็เห็นเหมือนเงาคนยืนอยู่ไกลๆ ซึ่งก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเจ้าของบ้านเดินขึ้นมาหาของอะไรสักอย่าง ก็เลยถามไปว่าขึ้นมาหาอะไรคะ ไอ้เจ้าร่างนั้นก็ไม่ตอบ แล้วมันก็ยืนนิ่งๆอยู่สักแป๊บหนึ่ง แม่บ้านแกก็เลยหันไปมอง ปรากฏว่าคนที่ยืนอยู่นั่นก็ไม่ใช่ใครที่รู้จักในบ้าน แถมยังไม่ใส่เสื้อ ตัวเนี่ยดำมาเมื่อม แล้วก็เดินสาวเท้าเข้ามาหาแกอย่างเร็ว แน่นอนครับ จังหวะนี้แม่บ้านก็ไม่รอให้มันเดินมาถึงหรอก แกก็รีบทิ้งผ้าถูพื้นกับถังน้ำแล้ววิ่งจู๊ดลงมาจนเกือบตกบันได ก็แน่แหละครับ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เจ้าร่างดำเมื่อมเนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากหุ่นพยนต์เพื่อนเลิฟของเขานั่นเอง พอคิดอย่างนั้น เขาก็หันไปบอกหุ่นไสยเวทที่ยืนจังก้าอยู่บนหิ้งว่า แกก็อย่าไปทำคนอื่นเขากลัวสิวะ แต่เรื่องก็ไม่จบครับ เพราะหลังจากนั้นทุกคนในบ้านก็เรียงแถวกันเจอเลย ทั้งมาแบบเงาดำ มาแบบเป็นตัวชัดๆ เดินไปเดินมาในบ้านเหมือนสมาชิกคนหนึ่ง งานนี้เนี่ยทั้งน้องสาว ทั้งแม่ก็พากันขนหัวลุกไปตามๆกัน หนำซ้ำเจ้าหลานชายวัยเจ็ดขวบเนี่ยกลัวหนักถึงขนาดไม่กล้าเข้าบ้านเลย แถมยังบอกเขาว่าบ้านลุงมีผี บ้านลุงมีผี ที่น่าแปลกใจก็คือในขณะที่คนอื่นในบ้านเนี่ยเจอดีกันหมดแต่นายเจ้าของเรื่องเล่าเรื่องนี้กลับไม่เคยเจออะไรแบบนี้กับเขาเลยทั้งๆที่เจ้าตัวก็ออกจะเป็นคนที่มีเซนส์ด้านนี้ด้วยซ้ำอย่างมากก็รู้สึกแค่ครั่นเนื้อครั่นตัวเท่านั้นแต่พอเวลาเริ่มผ่านไปเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเปลี่ยนเป็นอาการกระสับกระส่ายนอนไม่หลับไปจนถึงฝันร้ายติดๆกันหลายคืนจนในที่สุดเนี่ยเขาก็ต้องจำใจปล่อยหุ่นพยนต์นำโชคตัวนี้ไป ด้วยการมอบให้เพื่อนอีกคนเอาไปบูชาต่อพร้อมแนะนำวิธีบูชาแล้วเล่าประสบการณ์ทั้งหมดที่เจอเพื่อประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนคนนั้นซึ่งเขาก็รับไปดูแลต่อด้วยความเต็มใจครับ หลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆแล้วบรรยากาศมาคุอึมครึมในบ้านเนี่ยมันก็หายไปจนหมดจนเรียกว่าทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเหมือนก่อนที่จะพาหุ่นพยนต์มาไว้ในบ้านเลย ในขณะที่เพื่อนที่รับหุ่นพยนต์ไปบูชาต่อก็เริ่มอัพ status ผ่าน Facebook อวดเรื่องโชคลาภที่ไหลมาเทมาทั้งเงินทองถูกหวยได้งานได้เงินก้อนโตซื้อของแพงๆอวดลงโซเชียลซึ่งเจ้าของกระทู้ก็คิดว่าเป็นเพราะอิทธิฤทธิ์ของหุ่นพยนต์ตัวนี้นี่เอง แล้วเมื่อเวลาผ่านไปวันหนึ่งเขาก็เห็นคำไว้อาลัยของเพื่อนๆขึ้นมาเต็มหน้าฟีดพร้อมกับแท็กชื่อเพื่อนคนนั้นด้วยความตกใจเขาก็รีบแชทไปถามเพื่อนสนิทในก๊วนเดียวกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เพราะก่อนที่เพื่อนคนนี้ตายก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกเลยแถมมันยังพูดถึง plan การท่องเที่ยวกับคนในครอบครัวด้วยซ้ำ ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตก็คือการขาดอากาศหายใจจากการผูกคอตัวเองกับลูกบิดประตูในท่านั่งก้มหน้ากับพื้นในสภาพลิ้นจุกปากในตาเหลือกโพลง นิ้วมือที่หงิกงอมีสภาพเขียวซึ่งเป็นการตายที่ดูไม่ปกติอย่างมาก แต่จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้พบเงื่อนงำหรือร่องรอยการทำร้ายอะไรที่เป็นเบาะแสของการฆาตกรรม ก็เลยสรุปว่านี่คือการทำอัตนิวิบากกรรมหรือการฆ่าตัวตายนั่นเอง หลังจากเผาศพเพื่อนคนนี้ไปไม่นาน ภรรยาของผู้ตายก็ได้ไปหาร่างทรงเพื่อสอบถามสาเหตุการจบชีวิตซึ่งคำตอบที่ได้กลับมาคือการถูกทำให้ตายด้วยฝีมือของอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่คน ถึงเรื่องทั้งหมดจะฟังดูเหลือเชื่อหรือทำใจให้เชื่อยากก็จริงแต่เขาก็ฟันธงเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นเพราะอาถรรพ์ของเจ้าหุ่นพยนต์ตัวนี้นี่แหละ นอกจากนี้ยังมีอีกคนที่ต้องพบเจอกับอาถรรพ์ของหุ่นพยนต์อีกตัวที่ได้มาพร้อมกันในตอนแรกใช่ครับเพื่อนคนที่แบ่งหุ่นพยนต์ให้เขาในตอนแรกคนนั้นแหละ หลังจากที่เริ่มบูชาเพื่อนคนนี้ก็เริ่มมีอาการเป็นลมชักบางครั้งก็หยุดหายใจเป็นเวลานานกระทั่งสมองขาดออกซิเจนจนกระทบกระเทือนหนักถึงขั้นกลายเป็นคนสติไม่สมประกอบไปเลย ในตอนท้ายเขาก็ตั้งคำถามว่าถ้าผมยังฝืนบูชาหุ่นพยนต์อาถรรพ์ตัวนี้ต่อมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาและคนในครอบครัวด้วย หุ่นพยนต์เป็นหุ่นจำลองที่สร้างขึ้นตามวิชาไสยศาสตร์โบราณ ซึ่งคำว่าพยนต์มีความหมายคือ สิ่งที่ผู้ทรงวิทยาคมปลุกเสกให้มีชีวิตขึ้น เช่นเดียวกับวัตถุของขลังอื่นๆครับ หุ่นพยนต์เองก็เลือกเจ้าของให้กับตัวมันเช่นกัน เพราะหุ่นไสยเวทประเภทนี้ก็อยู่ได้ด้วยบุญกุศลที่เจ้าของอุทิศแผ่ให้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการอุทิศบุญกุศลให้กับครูบาอาจารย์ผู้สร้าง หรืออุทิศให้กับหุ่นพยนต์โดยตรง ก็ถือว่าเป็นผลดีทั้งสิ้น เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาถือเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณกันให้ดีด้วย ส่วนใครที่มีเครื่องรางอะไรติดตัวบูชาไว้ ก็อย่าลืมหลักการประพฤติดี ประพฤติชอบ เพราะการใช้คุณไสยเพื่อปองร้ายคนอื่นนั้น สุดท้ายผลร้ายก็จะย้อนกลับมาที่ตัวผู้กระทำเองอยู่ดีนั่นแหละครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดรับการแจ้งเตือนด้วย เพราะในตอนหน้ายังมีเรื่องราวสนุกๆอีกมากมาย สไตล์ K9Variety ครับ สำหรับ อี พี นี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ